สวัสดีค่ะวันนี้นะคะยุ้ยจะมารีวิวนะคะ ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ รุ่น GT Premium นะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลยแต่งเต็มคันนะคะ ตัวนี้สวยมากเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ลูกค้าได้รับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะหลักๆเลยเห็นไหมเป็นสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ทรงสปอร์ตไรเดอร์ M นะคะ สวยมากเลยตัวนี้มีไฟด้วยนะ เป็นไฟ LED นะคะ ด้านข้างนี่ค่ะ ด้านเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะคะถัดขึ้นมาด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอักษรฝากระโปรงนะคะปาเจโร่สปอร์ตนะคะยุ้ยเลือกเป็นสีดำนะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาว คือมันเข้ากันมากสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันสักนิดนึงนะคะสำหรับด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กเดิมๆของ โรงงานเลยนะคะ เพราะมันสวยอยู่แล้วเป็นแม็ก two-tone นะคะ ตัวนี้ ก็จะมีเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อสีดำนะคะ นี่ติดตั้งให้เข้าไปสปอร์ตมากสวยมาก มาด้านข้างกันนิดนึงนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ เป็นกาบข้างนะคะ รับกับสเกิร์ตมากนะคะ สวยมากดูสปอร์ตมากนะคะ ตัวนี้เป็นเบ้ามือจับสีดำนี่เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยุ้ย wrap ให้ลูกค้านะคะ เป็นสีดำนะคะ เข้ากันมากนะคะ ถัดมาด้านบนนะคะ ก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ แถมให้ไปเลยนะคะ4ชิ้นพร้อมฟิล์มนะคะ ฟิล์มรับประกันให้ถึง 7 ปีนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกกาเซียนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ มาด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสเกิร์ตท่อคู่นะคะ เป็นสเกิร์ตทรงไรเดอร์นี่แหละก็คือเข้ารับกันหมดเลยทั้งสเกิร์ตหน้ากาบข้างสเกิร์ตท้ายนะคะ สวยมาก มาด้านบนนิดนึงก็จะเป็นตัว คิ้วท้ายนะคะ เป็น ตัวอักษรปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้มีไฟด้วยนะคะ สวยมากเลยนะคะ และที่สำคัญด้านบนเลยนะคะ หลังคานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมธรรมดายุ้ยแต่งให้ลูกค้าเป็น Elite นะคะ wrap เป็นสีดำเลยนะคะ หลังคาสีดำสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาย้ำโปรโมชั่นกันสักนิดนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่นปาเจโร่สปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำนะคะ ก็คือให้ลูกค้าเลือกรับว่าจะแต่งเต็มแบบนี้ หรือจะเลือกเป็นโปรดอกเบี้ยต่ำนะคะ สามารถติดต่อสอบถามยุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ยุ้ยโดยตรงนะคะ 0924364996 นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากจะทดลองขับ อยากจะดูรถนะคะ ติดต่อยุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ยุ้ยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ